สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อคนโสด และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ประจำเดือนพฤศจิกายน 2568 ค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวพฤษภนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายน ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม และชาวมังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ EP นี้เป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะบางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลย ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันย์มังกร และยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุดินเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายเป็นคนโสดนะคะ มาดูกันเนาะรวมถึงคนโสดที่มีคนคุยด้วยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างมาดูกันค่ะ ไพ่5เหรียญนะคะ The Fool ค่ะ Empress และเป็นไพ่สี่ไม้เท้า ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะสำหรับ คนโสดแบบโสดสนิทเลยนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยนะอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ชาววันศุกร์ค่ะ แล้วก็มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นในอดีตที่ผ่านมานะคะสำหรับคนโสดสาเหตุที่ทำให้คุณกลายเป็นคนโสดจนถึงทุกวันนี้หนึ่งเลยก็คือ โดนปล่อยปละละเลยในความสัมพันธ์ นะก็คือเหมือนกับว่าก็ คุณอาจจะเป็นคนที่เคยมีแฟนหรือว่าเป็นแค่คนคุยก็แล้วแต่นะคะแต่ว่ามันเกิดการปล่อยปละละเลยความสัมพันธ์นะคะไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายละเลยก็ตามแต่ตัวคุณรู้สึกว่าก็ในเมื่อไม่สนใจกันขนาดนี้ก็ปล่อยไปเลยดีกว่านะคะสองนะคะอาจจะไปเจอคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเราอาจจะไม่รู้เนาะพอเรารู้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เลยเดินออกมานะ หรือนะคะคุณอาจจะเขาเรียกว่ากำลัง ศึกษาพูดคุยกับใครสักคนหนึ่งนะคะ คืออาจจะเพิ่งทำความรู้จักกันเบื้องต้นนะคะแล้วก็ยังไม่ได้แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้จะมีอนาคตหรือเปล่านะคะก็เลือกที่จะ ยังไม่จริงจังนะยังก็แค่คุยอยู่นะคะประมาณนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนก็ อาจจะ เป็นคนคุยกันอยู่นี่แหละแต่ว่า ดูแนวโน้มว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อได้หรือเปล่า นะคะมันเหมือนกับว่าจะพัฒนาดีไหมหรือจะไปเรื่อยๆดีก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับต่างคนต่างสบายใจที่จะเป็นคนคุยกัน ยังไม่ได้พร้อมที่จะจริงจังทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่เป็นคนโสดและเป็นคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ สี่ดาบค่ะ สองเหรียญนะคะ10ไม้เท้า <coughs> และเป็นไพ่เด็กถือถ้วยชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรสำหรับคนโสดแบบโสดสนิทไปเลยนะตามหน้าไพ่อะไม่มองว่ามีพลังงานเข้ามาเหมือนกันนะคะมีพลังงานใหม่ๆเข้ามาเหมือนกันเนาะแต่ตัวคุณเองอาจจะไม่ได้รับเนื่องจากว่าตัวคุณที่เป็นคนโสดแบบโสดสนิทเลยนะคะอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการเยียวยาจิตใจเป็นช่วงเวลาของการฮีลใจตัวเองรักษาใจ นะคะรักษาสุขภาพจิตสุขภาพใจหรือแม้แต่กระทั่งรักษาสุขภาพกายของตัวเองก่อนหมายถึงดูแลตัวเองให้รอดก่อนอะไรประมาณนี้เนาะถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาตัวคุณก็อาจจะยัง นะคะอาจจะยังไม่รับณตอนนี้นะคะ ส่วนคนโสดที่มีคนคุยค่ะ ใน บรรยากาศนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายน ไม่มองว่า มันก็ยังไม่สามารถที่จะพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้นะคะในสถานะของความสัมพันธ์นะคะ น่าจะยังมีการแบบ ดึงดึงยั้งยั้งเหมือนชักเขย่อนึกออกปะนะยังอยู่ในช่วงเวลาของการศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่อยเป็นค่อยไปนะคะประมาณนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกนะคะสำหรับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมาดูกันว่าความคิดและความรู้สึกของคุณและคนที่คุณคุยอยู่คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวธาตุดินก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรที่มีคนคุยคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะ Hierophant ค่ะ ควีนถือเหรียญนะคะ 9 ดาบ ขอโทษค่ะ 9 ไม้เท้านะคะ แฮงแมน ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณคุยอยู่ หมายมองว่าตัวคุณเอง ยังไม่ตัดสินใจ นะ คือเขาก็เป็นคนดีคนนึงแหละ เขาก็โอเคนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าจะมองถึงการพัฒนาความสัมพันธ์ตัวคุณยังไม่มั่นใจ ตัวคุณยังไม่แน่ใจ เพราะว่าคุณอาจจะมีเขาเรียกว่าภูมิหลัง มีอดีตที่ค่อนข้างที่จะเจ็บปวด แล้วคุณก็ยังไม่กล้าที่จะเริ่มใหม่ เพราะว่าก็ยังไม่แน่ใจคนคนนี้มากนัก อาจจะต้องใช้เวลานะคะ ต้องใช้เวลาในการทำความรู้จักกันมากยิ่งขึ้น ให้มันแน่ใจจริงๆซะก่อนอะไรประมาณนี้ แต่เบื้องต้นคือเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณก็ชอบคนดีแหละ คุณก็ชอบคนที่มีความมั่นคง แต่แค่ว่ารอดูความสม่ำเสมอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนที่ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคุยอยู่นะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรมาดูกันค่ะ ไพ่6ไม้เท้านะคะ ไพ่ชาริออตค่ะ ไพ่9เหรียญ และเป็นไพ่3เหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คนที่คุณคุยอยู่ คนคุยของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณ มีชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎ มีน พิจิกนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น คนที่คุณคุยอยู่เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขามองว่าคุณก็เป็นคนที่น่าสนใจ เป็นคนที่เวลาพูดคุยด้วยเหมือนกับไปในทิศทางเดียวกันนะคะ คุยเรื่องเดียวกัน คุยกันรู้เรื่อง ถามว่าชอบไหมชอบนะคะ แต่ว่าเขามองว่าคุณน่ะห่วงความโสดเกินไปหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย หมายถึงว่าตัวเขาเอง อะอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณให้มันเป็นมากกว่านี้นะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือเขาก็เคารพการตัดสินใจ ตัวเขายอมรับในตัวคุณนะคะ ประมาณว่า เขารู้ว่าคุณน่ะต้องการเวลานะคะ ต้องการความมั่นใจความแน่ใจ แต่สำหรับตัวเขาอะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณมันมากกว่าที่คุณมีให้เขา ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคนโสดและคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะเป็นไพ่9ดาบนะคะ ไพ่ ควีนถือดาบค่ะ ไพ่7ดาบนะคะ และเป็นไพ่เมจิเชียนสำหรับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่เป็นคนโสดแบบโสดสนิทเลยนะ ไม่มองว่าคุณจะยังไม่เปิดใจให้กับใคร ถึงแม้ว่าจะมีพลังงานเข้ามาเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาคุยเรื่อยๆ หรือมีคนเก่าๆวนกลับเข้ามาคุณก็จะไม่เอานะคะ คุณก็จะแบบ ฉันยังไม่ไหวขอพักกายพักใจก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือตั้งดาบเลยอย่าเข้ามาใกล้เนาะ แล้วก็คุณก็ระแวดระวังระแวงคนทุกคนที่เข้ามาดังนั้น คุณยังมีกำแพงอยู่ ส่วนคนที่มีคนคุยนะคะธาตุดินนะที่มีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไม่มองว่าคุณจะให้โอกาสในการพูดคุย แต่ว่าคุณจะมีขอบเขต คุณจะมีเขาเรียกว่า อะไร red flag อะค่ะ ในใจของคุณว่าคนนี้เข้าข่ายหรือเปล่า 1 2 3 4 5 ถ้าเข้าข่ายคุณผลักออกไป แต่ถ้าไม่เข้าข่ายคุณก็ยังให้โอกาสในการพูดคุยกันต่อนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรทั้งคนโสด และคนโสดที่มีคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ขอคำแนะนำค่ะ ไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ อัศวินถือเหรียญค่ะ ไพ่ Queen ถือ ไม้เท้าและเป็นไพ่สี่ถ้วย ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะสำหรับคนโสดแบบโสดสนิทไปเลยไพ่บอกว่ายังไม่ต้องนะ ถ้าหากว่าคนที่เข้ามายังไม่ถูกใจก็ยังไม่ต้องเปิดใจ ยังไม่ต้องเสี่ยงใดๆทั้งนั้น ส่วนคนที่โสดแบบว่าเขาเรียกว่า ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใคร ยังไม่พร้อมเลือกคุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินไปก่อนก็ได้นะคะโฟกัสความสุขของตัวเอง อะไรคุณรู้อยู่แล้วว่าไฟมันร้อนอ่ะไม่ต้องเอามือไปแหย่นะคะ ดังนั้นลดความเสี่ยงที่จะกระทบกับจิตใจของคุณจนกว่าคุณจะเข้มแข็งเนาะส่วนคนที่เป็นคนโสดแบบมีคนคุยนะไพ่บอกว่าไม่ต้องรีบร้อนค่ะใจเย็นๆนะใจเย็นๆให้เวลาตัวเองนะคะในการมองดูเขาและให้เวลาเขาในการพิสูจน์ความจริงใจให้กับเรา จนกว่าจะถึงวันที่คุณมั่นใจ คุณค่อยตัดสินใจไม่ต้องรีบอัศวินถือเหรียญบอกว่าใจเย็นๆไม่ต้องรีบดูไปนานๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ